แต่ตอนนี้หายใจไม่ออกอีดอก แต่นี่ค่ะขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ดูขาวเร็วมากขนาดนี้อีดอกไม่ต้องฉีดกลูต้าไม่ต้องใส่ครีมประหลอดแล้วจ้าทาอันนี้คือขาวไปเลยจ้า Hi girl สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง bobong Channel นะคะ วันนี้โบจะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะทุกคนตัวนี้ก็คือมาร์คสาหร่ายทุกคนน่าจะรู้จักใน TikTok จะบอกว่าตัวนี้คือดังเวอร์ดังมากคือดังที่สุดณตอนนี้นะคะแต่ก็คือมันก็ดังสักพักนั่นแหละและโบเพิ่งมาสั่งเพราะว่าโบหาแถวที่ขายในหาดใหญ่หาไม่เจอคือหายากมากก็เลยต้องสั่งมาทุกคนจะบอกว่าสั่งมาใน Shopee ซองเล็กราคา39 บาททุกคนแต่จริงๆโบเห็นเขาซื้อแบบใหญ่ขวดใหญ่ใช่ปะขวดกลมๆใหญ่ๆนั่นก็คือราคา400กว่าบาท300กว่าบาทแพงมากอีดอกก็คือซื้อมาแบบที่เขาแยกมาอีดอกซองละ39 บาทจะบอกว่าถูกเวอร์ถูกมากแต่ปกติแล้วโบเห็นที่เขาแยกขายจะขายในอันนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ในกระปุกเล็กๆแต่โบได้ในแบบนี้ทุกคนจะบอกว่าได้ในราคา39 บาทคือถือว่าเราจะมาเทในนี้เลยนะคะทุกคน ดู เหมือนเม็ดทรายเลยอ่ะทุกคนมันเหมือนเม็ดทรายเลยอ่ะคือดีเวอร์โบไม่เคยเจอมาร์คหน้าแบบนี้เลยทุกคนเคยเจอปะโอ้เยอะอยู่นะนึกว่าน้อยอ่ะ39 บาทแต่มันติดกระดาษเยอะมากเลยทุกคนเสียดายมากเลยเดี๋ยวจะดูนะคะว่ามันได้เท่าไหร่ทั้งหมด ทุกคนจะบอกว่ามันได้เยอะเหมือนกันเลยนะคะนี่ไงแล้วก็โบก็จะมาเทน้ำนะคะทุกคน เทประมาณไหนไม่รู้ จะเทไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเทน้ำประมาณไหนอะทุกคน เทไปเลยนะคะ ก็ต้องเทอีกว่ะ เดี๋ยวนึงนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันต้องเทประมาณไหนคือไม่ได้หาความรู้อะไรเลยเห็นเขารีวิวใน YouTube ใน TikTok ก็เลยทำมาดู นี่ไงทุกคนได้แล้วมันเหมือนไข่กบเลยอะทุกคนนี่ไง ได้แล้วแล้วก็จะมามาร์กหน้าเลยค่ะ จะพอไหมอะหน้าโบใหญ่มากเลยนะจะมามาร์กกันเลยนะคะ นี่ไง โอ้ย มัน กลิ่นแบบไม่ชอบกลิ่นมันเลยอ่ะ อ๋อ เราจะทิ้งไว้20 นาทีนะคะแล้วก็เราจะมาเช็คเราจะไม่เช็คกับน้ำนะคะเราจะมาเช็คกับ cleansing จะดูว่ามันขาวจริงหรือว่ามันขาวแป้งนะคะทุกคน มีใครอยากรู้ไหมว่ามันขาวจริงหรือว่าขาวแป้งเดี๋ยวโบจะมาเช็ดหน้าด้วย cleansing นะคะ โบเห็นใน TikTok คนที่บอกว่าขาวใช่ไหมเขาล้างกับน้ำเดี๋ยววันนี้โบจะไม่ล้างกับน้ำนะคะโบจะล้างกับ cleansing คือจะพูดตรงๆเลยว่ามันดีหรือว่าไม่ดีแต่ตอนนี้หายใจไม่ออกอีกดอก <laughs> ไม่ใช่กลัวเลยกลัวมันเข้าในจมูกจมูกพวกมันใหญ่มากเลยอะได้แค่นี้อะทุกคน หน้าผากไม่ได้อะ มันไม่พอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้าตาอีดอก แต่ในนี้คือมันไม่มีแล้วว่า มันได้อยู่ทุกคนเดี๋ยวเราโบจะลองปัดดูนะคะ หน้าผากไว้ ได้แค่นี้อ่ะ เดี๋ยว นี่ไงทุกคน ได้แค่นี้อ่ะ เดี๋ยวโบทิ้งไว้ประมาณ20นาทีเรามาดูนะคะว่ามันจะขาวจริงหรือว่าขาวปลอมนะคะเดี๋ยวโบจะแกะออกแล้วก็ไปล้างนะไปล้างกับน้ำครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่2โบจะมาเช็ดให้ดูเช็ดชัดๆเลยนะคะว่ามันขาวแป้งหรือว่าขาวจริงนะคะเพราะว่ามันน่าจะขาวแป้งนะเพราะว่ามันไม่น่าขาวแบบใช้ครั้งเดียวขาวมันขาวดีกว่ากูใต้นะถ้าสมมติว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็เช็ดแล้วไม่ออกรู้สึกว่าถ้ามันขาวขนาดนั้นทุกคนคงไม่ไปกินกูต้าไหม อีดอก โบว่ามันน่าจะขาวแป้งนะจริงไหมทุกคนทุกคนว่ายังไงบ้างมีใครเคยใช้แล้วแล้วก็คิดว่ายังไงบ้างคะกับมาร์คสาหร่ายคิดว่าดีหรือว่าไม่ดีคะทุกคนแล้วจะบอกว่ารอยสิวที่บอกว่าเป็นสิวตรงนี้ใช่ปะแล้วก็มันเพิ่งแตกอะทุกคนจะบอกว่ารอยสิวหายแล้วเดี๋ยวโบจะมาบอกคลิปหน้านะคะว่าโบใช้อะไรทำไมรอยสิวหายเอ๊ะทำไมรอยสิวมันหายเร็วขนาดนี้ทุกคนจะบอกว่าตัวนี้มันดีเวอร์สูตรนี้คือแบบดีมากสุดรักษารอยสิวทุกคนสังเกตว่ามันขาวมากขาวจนปากด้านบนนี่คือขาวมากอีดอกเมื่อกี้เพิ่งใส่ลิปไปหยดๆเลยว่าปากชมพูด้านล่างปากชมพูว่านี่ไง แต่ตรงนี้ปากแดงปากขาวมันจะขาวไว้ขนาดนั้นเลยหรอ นี่มันเริ่มแห้งเลยนะทุกคนเดี๋ยวรอมันแห้งสักพักเราจะมาอันนั้นเลย ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะขาวเร็วขนาดนี้อีดอกขาวยิ่งกว่ากูต้าขนาดอันนี้คือครั้งเดียวขาวเลยขนาดกูต้าต้องกิน 4-5 กระปุกกว่าจะขาวถ้าฉีกก็จะมา 1-2 เดือนใช่ไหมแต่นี่ครั้งเดียวขาวเลยอีดอกขาวเร็วมากขาวเร็วยิ่งกว่ากลูต้าอีดอก น่ากลัวนะขาวแบบนี้ มีสารประหลอดไหมก็ยังไม่รู้เลยว่าในนี้ น่าจะไม่มีมั้ง คิดในแง่บวชไว้ทุกคน แต่รู้สึกแบบ หยิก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  คนรู้สึกเหมือนโบปะคนที่ใช้แล้วใครที่ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างอันไหนเม้นมาหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง แต่โบรู้สึกหยิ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 กไม่รู้รู้สึกคนเดียวหรือเปล่า ใครใช้แล้วรู้สึกยังไงไหนเล่าซิไหนรีวิวใต้คอมเมนต์หน่อยสิ แต่มันเข้าแต่เมื่อกี้มันเข้าในรูจมูกอีดอกดูนี่ไง <laughs> อีดอกควรปรับปรุงรูจมูกเลยน้องโบรูจมูกใหญ่มากดู เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ15นาทีเรามาล้างกันดูเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็ครบประมาณ20นาทีแล้วนะคะทุกคนสังเกตที่ปากโบนะเมื่อกี้ก่อนถ่ายคลิปโบได้ทาลิปทุกคนดูตรงนี้ยังแดงอยู่แต่ด้านข้างคือขาวไปแล้วจ้าและด้านบนคือขาวไปแล้วจ้าอีดอกแต่นี่ค่ะขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ดูขาวเร็วมากขนาดนี้อีดอกไม่ต้องฉีดกลูต้าไม่ต้องใส่ครีมปลอดแล้วจ้า ทาอันนี้คือขาวไปเลยจ้าบอกว่าน่าจะขาวแป้งนะคะเพราะว่ามันไม่น่าขาวเร็วขนาดนี้ปะน่ากลัวมากเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูเลยนะคะทุกคนดู มันยังไม่แห้งอ่ะ ทุกคนมันยังไม่แห้งอ่ะ เอ๊ะมันจะแห้งแล้วบนนี้แห้งแล้ว ด้านบนมันยังไม่แห้งแต่ด้านล่างแห้งแล้วเพราะว่าทาด้านล่างก่อนเมื่อกี้ไง ดู ขาวเร็วปะ อีดอกขาวเร็วมาก กูว่ามันน่าจะขาวแป้งนะเดี๋ยวเราจะทดลองตรงนี้ มันก็ไม่ได้ขาวนะเอ้าแล้วมันขาวอะไรวะดูแต่มันขาวมากขาวจริงๆดูคอกับหน้า <laughs> ขาวเร็วมากเดี๋ยวเราจะแกะด้านบนเลยนะคะเหมือนด้านบนมันก็จะ ไปแล้ว อีดอกขาวเร็วมากขาวมากเดี๋ยวโบจะไม่ต้องไปล้างหน้ากับน้ำเปล่าแล้วนะเราจะเช็ดหน้ากับ cleansing เลยนะทุกคนเราจะทดลองกันตรงนี้เลยนะคะว่ามันขาวจริงหรือว่ามันขาวแค่แป้งนะคะทุกคนเราก็จะมาทดลองกันเลยทุกคนเราก็จะมาทดลองเช็ดกับ cleansing นะคะกันนิเย่กันนิเย่เหมือนเดิมกันนิเย่คนเข้าเลยปะ นี่ไงทุกคนโอ้ยหมดทุกคนโบสั่งมาแล้วแต่มันยังไม่มาแต่ตอนนี้หมดแล้วโบขออนุญาตใช้พรนะคะพรมันก็สะอาดเหมือนกันแต่โบไม่ค่อยถูกมันแสบๆแต่ไม่เป็นไรทนเพื่อคนดู นี่ไงทุกคน จะมาเช็ดออกกันเลยนะคะทุกคนดูชัดๆ บอกแล้วว่ามันขาวแป้งมันไม่ใช่ขาวจริงทุกคน ดู ออกไปแล้ว เดี๋ยวดูที่ปาก ขาวแป้งค่ะทุกคน ทุกคนมันไม่ได้ขาวจริงมันขาวแป้ง หรือว่ามันล้างกับน้ำธรรมดามันไม่ออกอ่ะต้องเช็ดกับ cleansing เท่านั้นแป้งมันจะออกอีดอกแบบนั้นมันก็เป็นสิวตันปะทุกคนแล้วถ้าสมมติว่าเราล้างกับแค่น้ำเปล่าแล้วมันล้างไม่ออกอ่ะแล้วมันจะเป็นสิวตันปะ มันล้างไม่ออกอ่ะทุกคนถ้าสมมติใช้แล้วก็คือควรใช้ cleansing ด้วยนะคะเพราะว่ามันขาวแป้งอ่ะมันไม่ได้ขาวจริงทุกคนดูเมื่อกี้เวอร์มากอีดอกนี่ไง <laughs> ทุกคนมันขาวแป้งมันไม่ได้ขาวจริงอ่ะเสียดายเงินมากมากเลยอ่ะ แค่ที่อยากใช้ก็คือ ไม่ต้องใช้หรอกมันขาวแป้ง <laughs> ก็คือทารองพื้นเลยค่ะถ้าสมมติอยากขาวใช่ไหม มันไม่ได้ขาวอ่ะทุกคนมันขาวแป้งดู แป้งสีเหลืองเหลืองออกคืองง บอกเยอะมากอีดอก มันขาวแป้งนะคะทุกคนก็คือสรุปว่ามันขาวแป้งมันไม่ได้ขาวจริง ใครสนใจก็สามารถลองซื้อได้นะคะหรือว่าสั่งใน Shopee ก็ได้โบก็สั่งใน Shopee ดูทุกคนมันขาวแป้งมันไม่ได้ขาวจริงอ่ะ นี่ไงแล้วทุกคนดูรอยสิวตรงนี้คือจางลงไปเยอะมากคือโบเป็นสิวใหญ่มากตอนนั้นคือทุกคนจำได้แล้วตอนที่โบถ่ายคลิปแล้วมันยังไม่หายแล้วมันหายประมาณเมื่อวานปะแล้วก็วันนี้รอยสิวหายแล้วอะมันใกล้จะหายแล้วทุกคนคือดีเวอร์เดี๋ยวโบจะมาแจกสูตรนะคะว่ามันรักษายังไงให้รอยสิวหายเร็วขนาดนี้ทุกคนอยากรู้ปะทุกคนอยากรู้คอมเมนต์ <laughs> การตลาดดีเวอร์ ทุกคนสรุปว่ามันขาวแป้งนะคะมันไม่ได้ขาวจริงแล้วก็ cleansing ตัวนี้จะบอกว่าดีมากใครที่หน้าไม่ค่อยแพ้ง่ายใช่ไหมแล้วก็แบบหน้าแข็งแรงอยู่แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะราคาถูกว่าราคา100 กว่าบาทว่า200 กว่าบาทเนี่ยทุกคนจะบอกว่ามันใช้ดีมากเลยนะคะแต่ตัวเนี้ยใครที่หน้าอ่อนโยนหรือว่าแบบหน้าแพ้ง่ายก็แนะนำตัวนี้นะคะแต่ตอนนี้หมดเลยใช้ดีมากแต่ตอนนี้ก็ใช้ดีนะคะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบแพ้ง่ายก็แนะนำตัวนี้ถ้าสมมติว่าใครที่แพ้ยากก็แนะนำตัวนี้ <laughs> แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบด้วยนะคะอย่าลืมกด IG โบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย